สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ โดยนี้ผมจะพาทุกคนไปสุ่มหาตัวกาโร่ระดับ ยู อาร์ กันนะ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยไม่ใช่การหาตัวกาโร่ระดับ ยู อาร์ แต่ว่าเป็นการหาหินพัฒนาฮีโร่ในตู้กาโร่ระดับ ยู อาร์ ต่างหากและสำหรับใครที่เป็นสายคุ้มผมขอแนะนำขั้นเทพ ร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ถูกที่สุดณตอนนี้ การันตีจากคลิปร้านคูปองส้มที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด โดยลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแพ็คราคา สิบแปด บาท ได้ถึง หก คูปองส้ม คือถ้าเติมไป เก้าสิบเก้า บาท เราจะได้คูปองส้มกลับมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท และผมได้ดีลกับทางร้านขั้นเทพไว้แล้วว่า ร้านขั้นเทพจะต้องเป็นร้านที่ขายคูปองส้มได้ถูกที่สุด เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน โดยเฉพาะคนที่เป็นสายคุ้มระดับขั้นเทพ เนื่องจากว่าในกิจกรรมของขวัญคานิวาเนี่ย เราจะได้หินพัฒนาฮีโร่มาแค่ หนึ่ง ก้อนเท่านั้นเองนะ ซึ่งเราต้องใช้ทั้งหมด สี่ ก้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขาดอีก สาม ก้อนนะ ซึ่งผมอะมีหินพัฒนาฮีโร่อยู่แล้วทั้งหมด หนึ่ง ก้อนนั่นเอง ทำให้ผมอะขาดแค่ สอง ก้อนเท่านั้นนะ แล้วก็ support เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเจนอสระดับ ยู อาร์ ซึ่งผมสามารถใช้สายรัดข้อมือเนี่ยมาแลกตัวหินพัฒนาฮีโร่ได้ หนึ่ง ก้อนนั่นเอง ซึ่งทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นว่ามันเขียนว่า หนึ่งทับหนึ่ง นะ คือมันแลกได้แค่ หนึ่ง ก้อนนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขาดอีกแค่ หนึ่ง ก้อนเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาสุ่มตัวกาโร่ระดับ ยู อาร์ คือในตู้ดำนี้แหละ สุ่มหาหินพัฒนาฮีโร่กัน ซึ่งก็จะมีการันตีอยู่นะทุกคนนี่ การันตีจะอยู่ในตอบแทนจำกัดเวลานะ ก็คือ ห้าสิบ ใบเนี่ยผมจะได้มาแน่ หนึ่ง ก้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมปลุกตื่นกาโร่ระดับ ยู อาร์ ในเดือนหน้าได้อย่างแน่นอนนะทุกคน ซึ่งอย่าลืมว่าไอตัวตู้เนี่ยมันก็มีการันตีด้วยคนว่าสุ่มครบกี่ใบกี่ใบเนี่ยไหนดูซิอ่ามันจะมีบอกอยู่นะว่าสุ่มครบ เจ็ดสิบ เนี่ย เมื่ออัญเชิญ แปดสิบ ครั้งจะได้หินปลุกตื่นหรือหินพัฒนาอย่างแน่นอนนะคน อันนี้ก็คือแรนดอมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสุ่มทั้งหมด แปดสิบ ครั้งนะ แต่ถ้าดวงดีจริงเนี่ยผมก็น่าจะได้แบบเพิ่มก่อน แปดสิบ ครั้งนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ผมหวังว่าจะได้จากการสุ่มเนี่ย อ่ะ ต้องเป็นหินพัฒนาฮีโร่ เพราะว่าหินปลุกตื่นเนี่ยผมได้อยู่แล้วไง เพราะเนี่ยผมก็คาดหวังว่าดวงผมเนี่ยน่าจะได้หินพัฒนาฮีโร่เพิ่มนะ เออ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนมาคอมเมนต์เนาะว่าแบบเฮ้ยผมควรสุ่มหาเลยดีเปล่า ซึ่งผมก็บอกให้สุ่มเลย แล้วปรากฏว่าเขาสุ่มได้หินพัฒนาฮีโร่ทุกคน เออ ห้าสิบใบได้หินพัฒนาฮีโร่ แล้วก็ได้การันตีตรงนู้นอีก ก็คือแบบโคตรจะดวงดีทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาสุ่มบ้างนะ มาดูกันว่าดวงผมจะดีเหมือนคนที่มาดูคลิปช่องผมหรือเปล่า เออ จะเหมือนคนที่มาติดตามช่องผมหรือเปล่า มาดูกันนะทุกคน ซึ่งผมก็หวังว่าขอให้มันดีเถอะ ขอร้อง ขอร้อง คือถ้าได้ลูกแก้วเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบเกลือทุกคน ขอไม่เอาลูกแก้วเป็นหินพัฒนานะ นะ ภายใน ห้าสิบ ใบนะ ไม่ขอแบบ แปดสิบ อะ เออ ไม่อยากแบบเกลือ แล้วถ้า แปดสิบ ได้ลูกแก้วนี่คือแบบโคตรจะเกลือทุกคน เพราะเนี่ยผมขอนะ ขอ ขอ ห้าสิบ ขอร้อง แต่ทุกครั้งที่ขอเนี่ยมันไม่เคยได้หรอก เออ ผมก็ <laughs> นะ มาครับผม โอชินะ เน่ พูดอะไรไม่รู้อะ แต่ว่า วันพัง power หรือว่า powder ตึ๊ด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 เฮ้ยโหลดโหลดโหลดแต่ว่าได้ฟูกิเกามาทุกคนโอ้โหเกลือโอ้โหเกลือมากเลยทุกคน ปกติแหละเออผมเข้าใจเออปกติมันต้องแบบการันตีแปดสิบครั้งอยู่แล้วอะแต่ว่า เฮ้ยผู้ติดตามผมยังได้ในห้าสิบครั้งเลยแล้วผมจะไม่ได้ได้ยังไงล่ะ อาจจะไม่ได้จริงนะทุกคนอันนี้รอบที่สามแล้วปะหรือรอบที่สี่จำไม่ได้อาจจะรอบที่สี่นี้รอบที่ห้าหรือเปล่า รอบที่ห้าหรือเปล่า โอ้ชินนะเนเนห้าเหลี่ยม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 ไปครับผมวันพัง power หรือว่า powder powder นั่นเลยมาเป็นผุยผงเกลือรับประทานทุกคนโอ้โหไม่ได้จริงนะไม่ได้จริงๆอ่ะโอ้โหเศร้าใจ อื้อหือห้าครั้งแล้วนะอันนี้ครั้งที่หกทุกคน อย่าบอกนะว่าแปดสิบครั้งอ่ะเออผมก็แบบใช้หน่อยละกันวันนี้แบบกดสุ่มได้ตั้งสิบสี่ตั๋วทุกคนก็แบบเออใช้หน่อยไม่ได้จริงทุกคนกี่ครั้งแล้วอ่ะ เฮ้ยผมกี่ครั้งแล้วอ่ะ อุ้ยอยากได้เนี่ยได้ปะได้ปะสักหน่อยดิสักหน่อยเออสักหน่อยไม่เอาลูกแก้วลูกแก้วนี่คือเกลือเลยนะ เน่ไปผมกดข้ามไปเลยนะจังหวะนี้เฮ้ยโหลดโหลดโหลด แปดสิบครั้ง การันตีแปดสิบครั้ง เกลือจริงแล้วถ้าลูกแก้วนี่คือเสียสามสิบใบฟรีเลยนะ หมาผมคิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่ให้สักใจสักทีอันนี้ก็คือกาโร่ระดับ เอสอาร์นะ
終わりだ。やるね、この大予言ってのは。
ยันเด เออแชร์ผมแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์แพรแต่ว่าแชร์ปลอมไม่แชร์จริง <laughs> แชร์ปลอมคืออะไรนี่ก็คือกดย้อนเลยนี่ก็คือแชร์แล้วเรียบร้อยห้าพัน ห้าพันโกนะทุกคน ไหนได้อะไรลุ้นเฮ้ยหินฮีโร่โอเคคุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้วแต่ผมว่าแปดสิบใบโอ้โห อย่างเกลือทุกคนแปดสิบใบ อ๋อไม่ใช่แปดสิบ เจ็ดสิบหรอเฮ้ยเจ็ดสิบก็ถือว่าโอเค โอเคนะเจ็ดสิบเพราะว่าตรงนี้มันบอกว่ากี่ครั้งเมื่อเชิญแปดสิบครั้งเนี่ยผมก็เจ็ดสิบก่อนตั้งสิบครั้งไงเออก่อนตั้งสิบครั้งแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าสมมติผมสุ่มทีละใบเนี่ยผมก็น่าจะได้หินแล้วก็ประหยัดไปอีกห้าใบใช่ไหมเพราะมันเรียงกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ได้ใช่ป่ะแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบผมจำไม่ได้แล้วเออแต่ถ้าสุ่มทีละใบก็อาจจะคุ้มกว่าแต่คือในใจผมคาดหวังไงเฮ้ยมันอาจจะออกสองก้อนเลยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออออกแบบเบิ้ลอะไรเงี้ยผมไม่เคยออกเบิ้ลเลยนะตัว ยู อาร์ เนี่ยเออก็ไม่ออกแหละ <laughs> ก็เข้าใจได้โอ้โหเจ็ดสิบใบก็ถือว่าดวงไม่ใช่แบบการันตีแต่ก็คือแบบเกือบแย่สุดอะคือแย่สุดคือการันตีใช่ไหมแปดสิบใบได้ได้ตรงนี้มา คือแย่สุดคือการันตีแปดสิบใบแต่ผมเนี่ยคือเจ็ดสิบใบคือเกือบการันตีและเกือบจะแย่สุดแล้วเออเกือบแย่สุดคือดวงแบบห่วยห่วยแต่ยังไม่ใช่แบบเลวร้ายเออคืออยู่ห่วยแต่ก็แบบอื้อหือผู้ติดตามผมได้ตอนห้าสิบใบอ่ะโอ้โหเขาดวงดีอะแต่ผมว่าเจ็ดสิบใบ <laughs> ดวงเขาคือดีจริงทุกคน ห้าสิบ ใบ คือตรงเนี้ยเราต้องสุ่ม ห้าสิบ ใบอยู่แล้วไง แล้วเขาสุ่ม ห้าสิบ ใบได้หินเพิ่มมาอีกหนึ่งก้อนตรงนี้ แล้วก็ได้ตอนสุ่มอีกหนึ่งก้อนก็คือโคตรจะดีเลย คือต้องสุ่ม ห้าสิบ ใบอยู่แล้ว แต่ผมเนี่ยคือต้องสุ่ม ห้าสิบ ใบ แต่สุ่มเกินมา ยี่สิบ ใบ จาก แปดสิบ อยู่แล้วอะ เออ จากตรงนี้อยู่แล้ว คือแบบเลวร้ายอะ จะการันตีอยู่แล้วอะ คือ คือแย่ดวงซวย แต่ไม่ถึงขั้นเลวร้ายแล้วกัน เออ แต่ก็ ก็นะ เออ ก็ยังดีที่ได้นี้ คือถ้าสมมติได้เป็นไอ้ลูกแก้วอีกเนี่ย คือบอกเลยว่าจบเลย คือโคตร โคตรซวยเลย เออ แต่นี่คือผมได้แบบนี้ไง เออ ได้มาเป็น สาม ก้อนทุกคน ผมมีทั้งหมด สาม ก้อนนะทุกคน สาม ก้อนเดือนหน้าเนี่ยผมก็ได้นี้เป็น สี่ แล้วก็นี้ก็ปลุกตื่นกันเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็ตัวเจนอสเนี่ยผมก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องแลกตรงนี้นะ เออ อาจจะไม่จำเป็นแล้ว แต่ถ้าถามว่าผมจะเอาตัวเจนอสระดับ ยู อาร์ ไหม ผมก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเจนอสระดับ ยู อาร์ เนี่ย ถ้าใครดูคลิปที่ผมทำโดยเรียวไทม์ไว้เนี่ย ก็คือเจนอส ยู อาร์ เจอเจนอส ยู อาร์ บวก แล้วก็ใช้คอกิโลกิโลเหมือนกันใน meta ตัวอะไรนะ ตัวกาโร่ ดับ ยู อาร์ เนี่ย คือบอกเลยว่าสู้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่า เฮ้ย เราไม่เอาเจนอส ยู อาร์ บวก เอาเจนอส ยู อาร์ แล้วบวกอาวุธ แล้วก็ไปเอาตัว meta ถัดไปหลังจากเจนอส ยู อาร์ บวกดีกว่าไหม เออ อะไรแบบเนี้ยผมกำลังคิดแบบนั้นอยู่นะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปเนาะ เออ แต่ก็ไม่แน่ผมก็รอดูก่อนว่าซีซั่นสามเข้าวันนี้ทุกคน ใครดูบ้างแล้วบ้าง ยกมือหน่อย เออ อยากรู้มากเลย คือมันเข้าวันนี้แล้วผมเชื่อว่าหลายคนดูแล้ว แต่ผมอะ ผมจะรอทุกคน คือผมเป็นคนที่แบบว่า ถ้าสมมติเรื่องไหนที่ผมชอบจริงๆเนี่ย ผมจะดองไว้ก่อนแล้วดูทีเดียว เออ ผมไม่สามารถดูทีละตอนได้ มันรู้สึกแบบ มัน มันไม่เต็มอิ่มอะ เออ มันไม่เต็มอิ่ม ผมก็ดองรอแล้วกัน ใครที่ดูแล้วเนี่ยก็มารีวิวหน่อยละกันว่า เฮ้ย เป็นไง มันหรือเปล่า สนุกหรือเปล่า คือแบบจุกใจหรือเปล่า เมื่อเทียบกับตอนที่ดูซีซั่นหนึ่งครั้งแรก ซีซั่นสองครั้งแรกเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเนี่ยสนุกขนาดไหนนะคน เออ มารีวิวหน่อย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ไม่ต้องมาสปอยนะ เออ ถึงสปอยผมก็จะกดหัวใจแล้วก็ไม่อ่านนะคน เออ คือแต่อันที่จริงเนี่ยผมก็อ่าน อ่านล่วงหน้าไปแล้วแหละ เออ อันนี้ก็แค่เป็นอนิเมะ แต่แบบอนิเมะมันจะได้ feeling ไง เออ อันนี้ผมก็รอดูกันเนาะ อ่ะ งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอทุกคนโชคดี ไม่เกลือ วางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผน หวังอะไรก็ไปตามที่หวังนะ แต่ถ้าอะไรๆก็ไม่ไปใจเนี่ย ก็ถือว่าซวยแทนผมละกัน แล้วถ้ามีความเห็นหรือไอเดียอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน